คนสี่ตอนวิ่งรายค้าในเขา วันอันหารแรงขาเผือผือกเจ๊ได้ใน,นก่อนเดี๋ยว่าเป็นบ้านพี่น้องร้อยนำโบลุกในขอนอนเส้นตั้ง,งก้านเข้าขากว่าได้ใน,นก่อนเข้าขาลูกไล่ขามาตีมือมึองน้องในขอนอนหมู่บ้านนั้นเขาข้าอยู่ได้ในเดี๋เลาว่ามีเนื้อเกียก่ยงมึงน้องไล่ขาเปลนตัว ดังกามีเน,นหน้าเปินว่าวันนั้นเฮาหาจองันคุณตังกามีเน,นหน้าอ๋ออันดเดลยหันออกดังนานายนี่ก็เดลยหันสภาว่าพี่น้องร้อยเขาเกม,มาเก็บเขาเข่เขาช่วยถุลินเขาในงานาอไปมาเนีค่ะ เผีนนินจึงใต้เฮาขนายในที่เรยว่ามึงห่มตุมใต้นข้าเนาะย้อนซองเลยว่าหองมึงห่มตุมไหน1ในพี่น้องใต้2พี่น้องหลอยพี่น้องว่าพี่น้องปโอพี่น้องลีซมูซอาคาาหูในข้านหลายาคือเฮาามาห่มกันในข้านอ่าเลอเสไอ้มองไอ้มันหน้ากลับในในเฮาาเป็นพี่น้องกันหมดาไว ไวเดี๋ยวมันะกลับแมค่ค้ามาปยกินเขามาหลูหลายพี่น้องเจ้าคือในเมืองไตเ้เฮามาหยอกเหลียนเฮามากเกาให้เฮาสอเอาช่วน้อเขาก็เลยผิดเลยโมกันในคานอะ่ะอ่าวันเมื่อไนในเฮาคาสือป่องเสียยวในคานอะ่ะอันเดียเลยหันสุ่มลูขาหมอดังนานในในก็เดียเลยมาวันแห้งในคานอะ่ะว่าเขาอ่ะนั่งใช้มือในคานะ Là đó, bố, không là là đ đ này là hành chấm biếuศาสนา, buộc vai ở trên này, này cano, ở cái này, thằng này, này oh, này, tang, cái này, có thịt khau hay mình này cano, hay mình vỉ cái này xoàng lâm gì, ở này còn lại เขาในก็อะไรค่ะเออยอดไนไหนมันกว้างของมันวีกันกว่าก่อว่า,มา,ม,ามาในก็มันเข้มมันงไงในคาร์เนอเ์แผ่นดินจิใตใจเขาในเมืองเขาในยอดประเจิดไหนแหละตอนตาได้ปกป้องแผ่นดินวันเมืองในนี่นในเพาเป็นกวนซึกบ่ากวนอุ้มเมืองว่านะเออกวนเมืองพ่อดีกีนอาพัน์นเจอหนั่นหรืออะไรมีบันเชียนตั้งเข้มๆมีบันเชียนตั้งดีๆ ตีละตั้งนี้อตีล,คลคะคมหรือขะนอตีละอยากตีละอยากในะการกล้าการขายโปมีก้นเมืองในเะฮาคาดูไรป่องเซอค่ะโอมาอุป,ปึ่งวันเมืงเองเฮ้ออะไรเก็บกิขนขอนโปมีก้นเมืองลหลายเฮาคาซ่ำเฮ็ดบันต่างกว่าตั้งไปโปมีก้นเมืองในดีเลยว่านงามเตเต้ค่ะเผอได้ยิบบานยิบเมืองหมดีเลยว่าเงื้อง่าเตเตค่ะอก้นเมืองกระเตมในใจค่ะดองมาหาเลือกตั้งดองมาหาเชียงเย้าขะนะอะบากกนชึกหัวลวจุม่มละ บ่หมออุปึบงแผ่นดินบ้านเมืองบ่หมออุปึบงน้ำดินหินพาเนี่ยก็เอเดลบาไล่เจอกวนเมืองครับ่ว่าไล่เจอกวนเมืองเอาเนี่ยก็ไล่เจอกุลรองค่ะเมือนอย่างว่าป้ายหมักมีรองชอนตุ้มในเย็นแห้งเน,นี่ยคะรับเนาะ่ายเข่าเนีครับเนาะกู้ยเจ้ากูลรองเขาขัดเอเไลเอไบอรเจอจรนี่นยครับบ่เอาไลเบอรเจ้าหนุนย่อเนี่ยได้เข้าข่าอุบัติอุบเมืองกว่าเนี่ยก็อันต่อเดียลูกพื้นเขามานั่นหยาบค่ะ มาจุม่มเลยคือเลยแต่ได้มาลุกเพื่นเท่านั้นมันยากย้อนเบอร์นั้นเผออยู่ในเมืองใต้เผออยู่ในแผ่นดินจีงใต้นี่ก็อยู่ในโม่โป่ปองวันแผ่นดินจีงใต้อยู่ในโม่โป่ปองวันกวนเจ้าคืนเนื้อเมืองใต้เอาขาเธอกว่าง่ายไปล้วนขนาดนอเธอเก้าวขายมันในดิเลยอหือในเกียร์เคบันพุรากนวนสวนขนาดกาง่ายไปล้วนม,มันมาท่นเฮ็ดจึงหือหลาในเฮ็ดบรั่งเศนตางกาเธอคือเธอแขมไก่บันโคมีเฮ้าขน,ะนาดขนาดอ่า ไก่โคมีเหาอาศัตยอายุยินยาว์นะในคณะนอพวกปองนาลินขึ้นเยอะฉันว่าขนาดเออย้อนเมนต์เจิงหน่อยได้แขกอุ้เปื้อนวัดผู้เปื้อเมืองมาสำมพวกปองบัดพราวากวนเมืองไหนเขียดินีบานเมืองไหนแน่กวนเมืองหมันรีค่ะพวกกวนเมืองกับหันรีมาในมันทั่วคณะนออ๋อพี่น้องเขาหันลอยม้อนซ้อมซ้อมว้วนแลก็งึบงึบงามงามแล้วก็เปลี่ยนวานเหาขาเดี่ยอยู่ทังนั้นในคนะนอยอดบัวผลเด่ดโตกในคนะนอ ข้าขาตุ้ยกว่าตังหอกนั่นเองก็ออยองมันก็ไข่ลำชาไข่เหมือนนาไอกับมาลอยลอยหนาะยไข่เหมือนนาไอมันนากับอลอยลอยในขะนออ่อดบระเจอรไนก็เรี่ยมก็ไม่ผลกดต้กขะนอเนื้อวกก็ยินเชื่อฉะยินมองใส่โกบะขะนออ่อดโกบะเนื้อเพียดจึิงใจข้าขาในเนี่ยเรยว่าเถื่อนไม่น้ำลินหินผา อาขนมไฟบอกมากหับโหกูเจอกูล้องก็คึกแคบเลยค่ะคึกแคมคกูเจอกูล้องเลยค่ะยอ้อนไปเจอไหนแหละเขาขาก็ไล่มาอยู่ในแผ่นดินจิงไต้ในในี่มีดังจมดังเชื้อเล่มาปกป้องมันแผ่นดินจิงใต้เอาคืบเกาลีบ้าเกาลีชอบเกาลีเข้าขามขายันในยย้อนพัวตาหน,น้าการหวานเมืองเขาาไปขึ้นเยอะเหมือนชุมเมืองน้าในขนมอันนี้ก็ไปเลยว่าขันบัว พว่ามีโวมีควายเนี่ก็เรียกว่ามีเงินมีคำขอนอขาคขาในขอนนะรตั้งรกวามือไก่ผลเดียวบในขนข้าขาหันนำไหลอยู่ในขอนมีน่องข้าเขาข้าคก็ฮอก้าไผ่แห่ไถ่ไผ่ในขนอ่มันกดตรงอิดิดเนี่ยเพราะข้าขามีข้าวยำตันดีดีค่ะบพราะขาได้ไปไถ่ี่ก็เตียมไรหันจอดหันเจี๋ยขอนอเตียมไรหัน ลองตั้งฉายาหางพังในขอนอเพราะคาถเอยในเดเลยว่าหันจอดหันเจหันหางพังอันคึกอันเข้มในค่ะในบ่องโไกัฝนตกขอนอทั้งในขอนอเดเลยว่ากัดเย็นดีเจเจในขอนอกัดกัดกัดดีเย็นดีในขอนอฝนตกฝนตกในกองฮอกาลอยๆในค่ะยอนว่าตั้งหมึนในค่ะพี่น้องคขเนาะ เออวันนั้นก็มืดตอนตาวันเมือไอ้เนี่ก็วันที่เช้าวันที่ชเช้าเ,าเกาเรือนอะไรหนอเกาเรือนอาชีพเรือนว่า,าวนันที่เช้าเกาเรือนอะไครับเนาอเรือนน้าอะไรที่เป็นชีพเรือนเนี่ยปีชองเหงเช้านี่ครับเนาะมาไทยนี่ปีน้องขาเนี่ยว่าอนตอนนึงนี่ก็ย้อนเห่อเปลี่ยนมันกระไรนีมันกราไรนี้สิกรรมข้าโพลง บนลงกุ้งในขนมบนลงกุ้งอ่อยใน,นก็เดี๋ยวเรียกว่าเผียวนวันเข้าขายเอาะครับถึงวันปังคนในกิจกรรมมือหนองไร้ค้านะครับพี่น้องครับเบิร์สูงตั้งเสียงค้าบ